ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นถนน ห่างจาก ตัวจังหวัดมาเนี่ยเขาเรียกว่าหนองตาใกล้นะครับถึงชุมชนบ้านหนองตาใกล้เนี่ย ก็จะเป็นถนนสวนทางนะฮะ สภาพก็โอเคมีการปรับปรุงแก้ไขสามารถ สัญจรได้ค่อนข้างสะดวกแต่ว่า อาจจะต้องดูนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นชุมชนใกล้ๆกันแล้วก็ติดติดกันนะครับ กลายเป็นว่าช่วงนี้เป็นถนนวิ่งสวนทางนะครับ มาจากปทุมราชเขมราชเนี่ย เป็นฝั่งขวามือที่จะวิ่งเข้าไปตัวจังหวัด แล้วผมวิ่งมุ่งหน้าไปเนี่ยเป็น ขาขึ้น ไปที่อำเภอปทุมราชวงศา ก็จะมีประมาณนี้มีมอไซค์มอไซค์รถสวนทางค่อนข้างแคบแต่ว่าภายใน อีกไม่เกินสามปีห้าปีเข้าใจว่าคง ขยายถนนให้เป็นสี่เลนแปดเลนเพราะว่า ได้ข่าวว่ามีโครงการ มาแล้ว แต่ว่ายังทำการก่อสร้างยังไม่ถึงนะครับ ค่อนข้างโอเคบรรยากาศริมซ้ายริมขวาเนี่ยเป็น สวนป่ายูคาสวนยาง นะครับ ก็จะมีชาวสวนชาวนาชาวไร่ที่เอาผลไม้เอาผัก ที่ทำการเกษตร มาขายริมถนนอย่างนี้ซ้ายมือเป็นต้นเช่นมีแตงโมมีมะละกอมีมะม่วง มีหน่อไม้มีเห็ดฟางมีเห็ดป่าเห็ดโคน อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ หากินใครชอบอาหารป่าๆก็มาได้เลยครับ ในพื้นที่ เขตอำเภอปทุมราชวงศา ชานุมานนะหนองผือ เขมราช เนี่ยอาหารดั้งเดิม บางครั้งอาจจะไปเจอพวก อะไรล่ะ อาหารอาหารป่า บางทีเห็นเขาบอกว่ามีกวางมีอะไรด้วยนะครับ บางคนมาอาจจะโชคดีได้มีเจอเนื้อกวางนะครับเนี่ยซ้ายมือมีขายมะม่วง ขายแตงโมฟักทองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอาจจะวิ่งเร็วไม่ได้นะครับต้องต้องขออภัยเพราะว่าเนี่ยรถมัน มา มาก็เยอะไปก็ช้านะฮะ ถ้าเกิด รีบร้อนไปหน่อยก็อาจจะ อ่าไม่ไม่ไม่ดีนะครับก็ต้องวิ่งไปตามชาวบ้านที่เขากำลังวิ่งกันอยู่ นะครับ เนี่ยพอจะแซงหน่อยก็อาจจะต้องมีรถ สวนทางมาต้องคอยระวังนะ ยิ่งช่วงใกล้ๆเลิกเรียนนี่ ต้องต้องคอยระวังนะครับ โอเคครับขออนุญาตประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามที่ชมนะครับ มีอะไรดีๆจะเอามาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ